สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าของวันที่ สิบสอง นะคะ เดือนกรกฎาคมเนาะ ค่ะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ วันนี้อาจารย์ลง แนวทางฮานอยให้ไม่ใช่นะคะ อาจารย์จะเอาแนวทางของรัฐบาลนะคะ มาลงให้เนาะ ก็ของวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคมอีก สามวัน สี่ วันที่จะเข้ามาถึงนะคะ ค่ะอาจารย์ก็จะพาย้อนกลับไปดูสถิติแนวทางรัฐบาลที่ว่าอาอาจารย์ลงให้เนาะก็ จะไปดูตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนนะคะก็มาดูกันว่าของอาจารย์มันเข้ากี่งวดแล้วนะคะก็เรามาชมกันเลยค่ะ ค่ะผลของแนวทางรัฐบาลที่ของวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนออก สามห้าสองสองศูนย์นะคะอาอาจารย์ให้อะไรไปเนาะนะคะก็ แนวทางรัฐบาลที่ว่างวดวันที่หนึ่งมิถุนายนอาจารย์ให้ไปก็คือหนึ่ง สองและแปดเด่นนะคะอ่า เขาออกสามห้าสองสองศูนย์ใช่ไหมคะอ่าก็เลขเด่นของอาจารย์ก็เข้าเด่นสองทั้งบนทั้งล่างนะคะแล้วก็ ไปเข้าตัวจับด้วยสองห้าห้าสองเนาะอ่ะอันนี้ถือว่าผ่านนะคะอ่าก็เข้าทั้งเด่นบนเด่นล่างเนาะอ่ะแล้วเราก็ไปดูของวันที่สิบหกกันนะคะวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนเนาะว่าของอาจารย์จะเข้าไหมนะคะ ค่ะของแนวทางรัฐบาลวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนนะคะอาจารย์ให้เด่นไปก็คือหนึ่งและสองและสี่เนาะ ค่ะก็ผลที่เขาออกนะคะสามเก้าสองศูนย์หกเนาะอ่ะอันนี้ของอาจารย์ก็เข้าเด่นสองอีกแล้วนะคะอ่าแล้วก็มีตัวจับ อ่าสองเก้าเก้าสองเนาะอ่า ล่างหลุดนะคะไม่มีศูนย์หกแต่งวดนั้นนะอาจารย์เห็นศูนย์หกด้วยนะคะแต่ว่าไม่จับนะอ่าก็ไปสนอกสนใจตัวอื่นซะมากกว่าเนาะอ่าแต่อันนี้ก็ถือว่าเข้านะคะเข้าคืออ่าของบนนะคะบนของแนวรัฐบาลไทยวันที่สิบหกเนาะก็เข้าเก้าสองสองเก้านะคะแล้วก็เด่นสองด้วยค่ะแล้วก็ไปชมนะคะเอ่อต่อไปของอ่าวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมนะคะก็ของเราจะเข้าหรือเปล่าเนาะค่ะไปชมกันเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็คืองวดที่ผ่านมานะคะก็แนวทางรัฐบาล ของงวดที่วันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมนะคะอาจารย์ให้เด่นไปก็คือหนึ่ง สามแล้วสี่เนาะอ่ะผลที่เขาออกนะคะสอง สี่ หก หนึ่ง เก้า อืมเสียดายมากเลยนะคะเพราะว่าอาอาจารย์ไม่มีหนึ่งเก้า นะคะเข้าแต่เด่นหนึ่งเนาะอ่ะข้างล่างนะคะอ่าข้างบนนะคะอ่ะออกสอง สี่ หกใช่ไหมอาจารย์ก็มีเด่นหกเอ่อเด่นสี่นะคะไม่ใช่เด่นหกเนาะเด่นสี่นะคะแล้วก็เข้าตัวจับ สี่ หก หก สี่ด้วย นะคะอ่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคดีเนาะอ่าเด่นเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะแล้วก็มีตัวจับด้วยอ่าอย่างถ้าไม่เข้าล่างก็เข้าบนอย่างเงี้ยอ่ะเนาะก็อย่างที่อ่าเราเห็นที่งวดผ่านๆมาของอาจารย์ก็เข้าอ่า อ่าบนนะคะเข้าบนเนาะอ่า ค่ะงั้นเราก็ไปดูของงวดนี้นะคะว่าอาจารย์จะให้อะไรไปเนาะอ่าก็คิดว่าหลายคนก็คงจะรอดูผลงานแนวทางรัฐบาลของอาจารย์แล้วล่ะนะคะก็มีสอบถามเข้ามามั่งนะคะอาจารย์เมื่อไหร่จะลงรัฐบาลเนาะนะคะอาจารย์ก็ ยุ่งๆนะคะพักนี้ก็ คือต้องเตรียมตัวย้ายไปที่ลอนดอนด้วยเนาะก็คือว่าเก็บข้าวเก็บของนะคะตอนนี้ก็เก็บได้เยอะมากขึ้นนะคะแล้วทิ้งไปมั่งแล้วก็ให้เขาไปมั่งอะไรอย่างนี้ไปนะคะก็กะว่าจะลงขายด้วยก็เพราะว่าถ้าไปอยู่ลอนดอนเราก็ไม่ ขนอะไรไปมากนะคะเพราะว่า คืออยากจะขนไปแค่เสื้อผ้าแค่เท่าเท่านั้นเนาะเพราะว่าอันจุดนี้น่ะที่นู่นเขาก็มีแล้วนะคะก็เราไม่ หาทรัพย์อะไรใส่ตัวเราพาพา คือเหมือนกับว่าเราไม่ยึดติดนะนะเราไม่ยึดติดเข้าใจไหมคะมีอะไรก็ใช้ใช้ไปอะไรอย่างนี้ ที่ว่าใช้ชีวิตแบบว่าเออเรียบๆง่ายๆอะไรอย่างนี้ไปเนาะอ่ะก็ของพวกนี้ก็เป็นของนอกกายใช่ไหมคะก็เราก็ไม่ยึดติดเนาะอ่ะโอเคงั้นเราก็ไปดูของงวดนี้กันเลยนะคะว่าอาจารย์จะลงอะไรให้เนาะค่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็ของงวดวันที่สิบหกนะคะเดือนอ่ากรกฎาคมเนาะ ค่ะงวดนี้นะคะอาจารย์ได้เด่นนะคะหนึ่ง สี่แล้วก็หกเนาะอ่า ตัวเด่นตามนี้นะคะตัวจับตามนี้เลยนะคะอ่าลองเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูเนาะนะคะก็อ่าอันนี้หลายๆคนก็ คงติดตาม แนวทางจากหลายๆที่หลายๆแห่งเนาะก็ถ้าเกิดว่าไปตรงกับอาจารย์ท่านไหนที่ท่านติดตามแล้วก็โอ้แม่นเนาะก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูเนาะ ก็อันนี้เราให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะก็อันนี้เขาเรียกว่าเลขดวงดาวโหราศาสตร์นะคะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ astrology number นะ จากสามตัวเด่นของอาจารย์อาจารย์ก็อย่างอย่างหวยรัฐบาลอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่อยากจะค่อยจะให้แบบเน้นเด่นอะไรอย่างงี้นักหรอกเพราะว่า กลัวพลาดเนาะกลัวพลาดแต่ว่าก็ ลองลองดูนะลองลองดูนะคะอย่างงวดนี้นะ่ะอาจารย์ชอบนะคะอาจารย์ชอบสี่กับหกเนาะ อ่าสี่กับหกอ่าแล้วเขาก็อ่าออกวันพุธด้วยนะคะออกวันพุธด้วยเลขกำลังของวันพุธก็ น่าจะมีนะน่าจะมีเนาะสี่แล้วก็หกเนาะอันนี้ก็อาจารย์ พูดเป็นแค่เพียงแค่แนวทางนะ ทุกคนไม่ต้องอมานั่งเชื่ออาจารย์ทั้งหมดทั้งสิ้นเนาะก็ใช้พิจารณาดูเอานะคะอาอาจารย์ขอฝากผลงานของอาจารย์ด้วยนะคะว่า บ้านฟ้าของอาจารย์นะคะอาจารย์เมย์ UK เนาะก็ อันนี้เป็นช่องสำรองของอาจารย์นะคะ แล้วก็ที่ที่ต่อต่อนะคะก็ M A Y ขีดตรงกลางนะคะ แล้วก็ UK เนาะ UK ก็อยู่ที่อังกฤษนะคะอ่าก็หลายหลายคนหลายคนที่ติดตามอาจารย์ทั้ง เอฟ ซี เก่าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ลูกศิษย์ลูกหาที่ว่าเออเคยออยู่ในกลุ่มของอาจารย์อยู่ในบ้านของอาจารย์เมื่อก่อนก็ คือจะรู้ดีเนาะว่าอาจารย์ นะคะก็ยัง ลงผลงานให้เรื่อยๆเนาะก็ไม่ได้หนีหายไปกันไปจากไหนนะคะก็ บางที เวลาของอาจารย์มันก็ บางทีเราต้องเลือกเนาะอย่างเรามีลูกอย่างเงี้ยอาอาจารย์เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมคะก็เราต้องสรรหาเวลา ทำตรงจุดนี้ด้วยแล้วทำงานด้วยแล้วก็ ทำตรงนี้ด้วยนะคะก็เราต้องคละคละกันไปบางทีก็ต้องเสียสละอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะอ่ะอันนี้ก็ แล้ว อย่างอย่าง อย่างเงี้ยอาจารย์สามารถที่จะเข้าใจทุกๆคนได้นะคะอ่ะอาจารย์ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจอาจารย์ด้วยเนาะบางครั้งที่ว่าอาจารย์ไม่ได้ลงแนวทางฮานอยอย่างวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ยอาจารย์มีลูกก็ ต้องแบ่งแบ่งเวลาให้ลูกด้วยเนาะก็คือเรา แบ่งปันให้ฟรีอยู่แล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในตัวของอาจารย์ด้วยเนาะอาจารย์ขอฝากบ้านแดงของอาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์แปะลิงก์ ไว้ตรงที่หน้าโปรไฟล์ของทุกๆช่องทางแล้วนะคะก็ ทุกคนสามารถกดย้อนกลับไปดูไม่ว่าเป็นแนวทางฮานอยไม่ว่าเป็นแนวทางของไทยก็แล้วแต่นะคะก็กดตรงนั้นแล้วเขาก็จะพาลิงก์ไปหา บ้านแดงของอาจารย์ได้นะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้เนาะงวดนี้อาจารย์ก็หวังว่า ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีทุกท่านนะคะก็สวัสดีค่ะ